สี่วันเกิดรวยสุดเทพหนุนดวงรวย เงินหล่นทับหนัก อาจจะรับไม่ไหวแทบจะทนไม่ไหว เงินหล่นลงมาเยอะมากทำให้ท่านรู้สึกสุขสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์รวยโชคมีความสุขแช่มชื่น สิ่งต่างๆที่กระประเดประดังเข้ามาทำให้ท่านรู้สึกว่า มันจะอะไรจะขนาดนั้น มันจะรวยอะไรขนาดนั้นมันเกิดขึ้นในโชคชะตา คลิปนี้นะครับเรามาดูกันว่า4วันเกิดมีวันใดบ้างเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา คนเกิดวันแรกคนเกิดวัน อังคาร เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดวงชะตาตกตำแหน่งความรัก ความรักของคุณได้เปรียบเจอคนที่ใช่เจอคนที่มีบุญวาสนาเจอคนที่ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินได้เปรียบนะครับคู่ครองของท่านจะนำพาเงินหรือสินสอดเงินก้อนใหญ่ นำพาท่านไปอยู่บ้านคฤหาสน์ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับแต่ดวงชะตาของแต่ละคนไม่เท่ากันอย่าเปรียบเหมือนคฤหาสน์กันทุกคน แต่บางคนอาจจะได้บ้านเดียวนะครับทาวน์เฮาส์ก็หรูแล้วนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงชะตาถึงขั้นเขาเรียกว่านั่งเครื่องบินหรู first class นะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาเหตุการณ์กำลังจะเกิดความฟู่ฟ้า ฟุ้งเฟ้อร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองนะครับเฮงรวยปังประสบความสำเร็จนะครับร่ำรวยนะครับแต่ด้วยดวงชะตาท่านต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก้าวไม้เท้าเกิดขึ้นอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมต่อสู้จนทำให้ท่านประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นไม่ต้องงองแงอะไรเลยทั้งสิ้น เพราะว่าโชคชะตาของท่านขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ท่านถือไม้เท้าอยู่ นะครับสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นะครับสิ่งดีๆนะครับจะหนุนนำดวงชะตานะครับ จะทำให้ท่านอายุยืนยาวนะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง คู่ครองท่านจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้มีความสุขต่อแต่นี้ไป นะครับความเฮงความปังกำลังจะประเดประดังเข้ามา จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพบกับความสุข ทางด้านเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนะครับจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ว่าต้องยอมเขาหน่อยนะ คนเกิดวันพุธ ดวงชะตาร่ำรวยบ้าบิ่น อำนาจบารมีวาสนาเงินทองไหลมาเทมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จความเจริญสองแขนของท่านจะสร้างอะไรก็สมหวังสองตาของท่านมองเห็นสิ่งใดก็เจริญรุ่งเรืองสิ่งนั้นงอกงามไปไหนก็มีแต่คนรักมีแต่คนเมตตามีแต่คนเอ็นดูดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งชะตาที่ดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินไปไหนก็มีแต่คนรักทำอะไรก็จะไม่มีติดขัดเจริญรุ่งเรืองนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน บุญกุศลวาสนามันเร่งทำบุญทำต่อไปเรื่อยๆอย่าไปติดขัดใครรวยหมดบุญเมื่อไหร่จะรู้เอง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเร่งทำบุญเงินทองเก็บให้ตั้งมั่นสร้างบุญสร้างบุญสร้างกุศลสร้างไปเรื่อยๆอย่าไปสนใจใครจะพูดอะไรก็อย่าไปสนใจทำคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์ ตั้งจิตตั้งใจนั่งกรรมฐานทำจิตใจให้แน่วแน่เพราะดวงของท่านเทพหนุนนำดวงชะตาอยู่ ความสุขความเจริญจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สิ่งดีๆจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชค เจริญรุ่งเรืองตกตำแหน่งการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาท่านรวยแรงเป็นเศรษฐีเงินล้าน พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีๆเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างองค์เทพต่างๆปกปักคุ้มครองรักษา รีบรวยครับอย่ารอช้าผลเกิดวันนี้ดวงเฮงดวงปังรีบรวย คนเกิดวันพฤหัสบดี ดุแรงอำนาจบารมีวาสนาด้วยอำนาจบารมีวาสนาที่ท่านได้มาตั้งแต่อดีตชาติ จะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาจะเปิดรุ่งโรจน์สำเร็จสมหวังดังใจหมายจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาของท่านค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าด้วยอำนาจของท่าน จะจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกว่าแซงทางโค้ง ทุกสิ่งทุกอย่างใครจะเข้ามาแข่งขันใครจะเข้ามาเจรจาใครจะเข้ามาต่อรองท่านจะได้เปรียบ ท่านจะได้ต่อรองได้เปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็ไม่ควรที่จะต้อง จัดการกับใครบางคนนะครับควรที่จะต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาให้แก่ผู้คนเยอะแยะมากมาย เพราะว่าดวงชะตาของใครเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเมตตาเด็ก อย่ามาคิดว่าจะมาดูถูกหรือว่าจะเหยียดหยามใครบางคนไม่ได้เด็ดขาด บอกได้เลยว่าดวงชะตาแบบนี้มันมีอำนาจ ท่านต้องจัดแจงให้เป็นท่านต้องเป็นคนดี นะครับดุปังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านมีเกณฑ์เดินทางโยกย้ายไปต่างประเทศ อำนาจบารมีวาสนาท่านอยู่แดนไกล จะไม่มีใครสามารถขัดขวางอำนาจของท่านได้ ดวงชะตาดุดัน นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้นะครับจะพูดคุยจะเจรจาจะต่อรองจะซื้อขายที่ดิน ก็จะได้สมหวังเป็นไปตามนั้น จะมีความสุขด้วยบารมีปู่ท้าวเวสสุวรรณปกปักคุ้มครองรักษา เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะสมหวังดังใจหมายจะเจอคนที่ใช่ คนที่มีอำนาจบารมีวาสนาจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่าน ส่งเสริมให้ท่าน หรือว่าจะเป็นแม่ซื้อนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่เป็นแม่สื่อนะครับต่อรองเจรจานะครับทำให้ท่านสมหวังทางด้านเรื่องความรัก สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วผลเกิดวันนี้ คนเกิดวันศุกร์ ดวงชะตาตกรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย เจอใครบางคนที่น่ารังเกียจ จัดแจงตามแบบแผนหลบหลีกให้ดี คนแบบนั้นไม่สมควรคบหา ชอบทำอะไรในสิ่งไม่ดีระแวดระวังจะนำพาไปที่ผิด แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่าง หลบซ่อนกับสิ่งที่ มองไม่เห็นและใครไม่รู้ ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ความเป็นคนที่เชื่อง่าย ชอบถอนตัวเองออกจากสังคม ทำอะไรบางอย่างจะต้องระแวดระวังเฉื่อยชา ช่วงชะตาช่วงนี้เงียบขรึม แต่สิ่งต่างๆจะบังเกิดอดทนที่หนึ่งเหมือนดังทุกขลาภ ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านรับทรัพย์รวยโชค ดวงชะตาลาภที่ได้มาโดยที่ไม่คาดหวัง การได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคน โชคลาภเงินทองวาสนารายได้จะเพิ่ม ร่ำรวยเป็นเศรษฐีขึ้นมา การเริ่มต้นอย่างมั่งคั่งมีการผลักดันทางด้านเรื่องธาตุดิน มีความสะดวกสบายเกิดขึ้นในโชคชะตาความรุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองสนุกสนาน ช่วงชะตาช่วงนี้เงินเดือนอาจจะขึ้น คาดหวังกับรายได้สูงในอนาคต มีชัยชนะที่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านความสะดวกสบายความราบรื่น นะครับโชคลาภเงินทองวาสนาช่วงชะตาที่ดีอย่าไปแตะต้องในสิ่งที่ไม่ดี ถ้าดีอยู่แล้วก็ปล่อยให้มันดีไปเรื่อยๆหรืออย่ามีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงจะต้องระแวดระวัง โชคดีเหมือนกับได้รับโชคลาภ สิ่งต่างๆเหมือนได้เงินทองมาจากสวรรค์ ได้มาเป็นของดี นะครับรับเอาไว้แล้วเจริญรุ่งเรือง มันเหมือนกับถุงเงินถุงทองเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาสถานการณ์ต่างๆระแวดระวังธุรกิจการงาน นะครับติดต่อการค้าจัดแจงด้วยตัวท่านเองอย่าเพิ่งติดต่อกับใครเด็ดขาด จะสมหวังดังใจหมายราบรื่นประสบความสำเร็จ